คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด อายุไม่ถึง สิบแปด ปีไม่มีผู้ใหญ่ดูด้วย ปิดเลยนะครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ด เค นะฮะ วันนี้พาทุกคนมาที่ Gclub กันนะ กับ Pharaoh นะครับผม ฝากไว้พันหนึ่งนะ มาเล่นเบ็ดต่ำกันนี่แหละ รับชมเพื่อความสนุกความสนานความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือว่าทำตามนะครับ อย่าคิดอะไรเกินกว่าคำว่าเกมนะทุกคนนะ วันนี้มาแบบขอมาจับบ้างนะ นานๆจับทีนะ ฟาโรห์เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยชินนะ นานๆจับทีนะ แม่งต้องมานั่งเดาจังวงจังหวะมันใหม่หมดอะ โอ้โห ว่าวรัวๆนะฮะ หน้าจ่ายยังไม่มา ก็ยัง ก็ยังไม่มาอีก โอ้โห โอ้โห เรื่องว่าวไว้ใจฟาโรห์นะฮะ ถามจริงไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นไม่กี่วันเองนะ ไม่ใช่ไม่กี่สัปดาห์นะ ไม่กี่วันเองนะ หน้าจ่ายเขาหายไปไหนหมดอะ เฮ้ย ถามจริง เพื่อนจะหมดห้าร้อยแล้วเพื่อน เพื่อนจ่ายสักหน้า เพื่อน โอ้โห ไม่มีวี่แววเลยทุกคน อะไรวะ มันเกินไปวะเนี่ย ทุกคนดูดิ ไม่มีหน้าจ่ายเลยเว้ย ปัดว่าวปัดว่าวเลย เอ้ย มาแล้ว โอ้โห ไม่ถึงอีก เฮ้ย เพื่อน มันลบจะหมดแล้วนะ มันเหลือสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ย เออ มาเถอะ โอ้โห หัวร้อนเลยจ้า ผมปั่นแม่งจะหมดอยู่แล้วทุกคน แม่งยังไม่มาเลยอะดูดิ ยังไม่มีหน้าจ่ายเลย ยังไง จะลงให้ไหมหน้าจ่ายอะ ฮึ ยังไง ยังไง ยังไงเพื่อน หัวร้อนนะฮะ โทษทีทุกคน แม่งหน้าว่าวทุกหน้าเลย ปัดมาไม่บวกเลย เกินไป เอ้า อันเดียว โอเค ได้ ได้ ยังได้อยู่นะฮะ เหมือนรู้ตัวว่าโดนด่ามึงอะ นะฮะ คูณสามก็สิบเอ็ดรอบอะทุกคน จะเอาทุนคืนได้ไหมเนี่ย ปั่นมาเหลือร้อยกว่าบาทอะ ร้อยหกสิบกว่าบาทอะ ไม่จ่ายเลย ยังชอบ โอ้โห ฟรีสปินก็เละนะฮะ เงียบๆเหมือนกันนะ โอ้โห เฮ้ยเงียบจนหน้าท้ายๆเลยอ่ะเพื่อน ไม่เอาหน้าต้องมีสักหน้าแหละที่นายแจกเราอ่ะ เออสักหน่อยวะ ถามจริงเฮียรอบสุดท้ายนะ โอ้โห free spin สามร้อยห้าบาท เกินเกินไปหนักไปนะฮะ หนักไป นะ จะหมดก็เอาไปให้หมดนะฮะไม่ต้องมาให้เล็กๆน้อยๆนะ กดให้หมดนี่แหละ ไม่น่าได้นะทุกคนวันนี้นะ ดูทรงแม่งจ่ายยากมาก เบ็ดปกติแม่งไม่เข้าหน้าจ่ายเลยดูดิ ดูดูเขาทำโอ้โห ยังชอบนะฮะ เบ็ดให้แม่งหมดหมดไป เอ้ยอ้าวโอเค ยังได้ยังได้อีกรอบนะฮะ เหมือนรู้ว่าโมโหยังไงก็ไม่รู้นะสี่เท่าว่ะ สิบเก้ารอบโอเคขอทุนคืนพอกูถอนกลับ ยังไงขอทุนคืนพอ สิบเก้ารอบนะยังไงเพื่อน อย่าให้ผิดหวังเอ้ยได้เว้ย เย็ดเข้ สามสิบแปดรอบครับทุกคนมีหวังว่ะมีหวังมีหวังนะฮะ ขอทุนคืนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะขอทุนคืนก่อนมันไม่ค่อยจ่ายเมื่อกี้ก็ไม่จ่ายนะเอ้ยยังไงเพื่อน โอ้โหนึกว่าจะได้อีก เฮ้ยคิว ไม่เต็ม ขอแบบหน้าเดียวเด็ดๆสักหน้านึงสองสามหน้าไปไม่เอาหน้าเดียวขอสักสองสามหน้าไปเด็ดๆสามสิบแปดรอบเนี่ย บอกเลยจะคืนทุนแล้วฮะตอนนี้ ยังไงเพื่อน ให้อีกปะให้อีกโว้ย ยัดเข้ ห้าสิบเจ็ดรอบนะฮะ เย็ดเข้ เอาว่ะ ดูดิ ทุนได้คืนแน่นอนฮะไม่ต้องห่วงขอสักหน้าสองหน้าทุนได้คืนแน่นอนแต่จะดูกำไรนะฮะ ห้าสิบเจ็ดรอบนี่มีลุ้นนะฮะ เข้าหน้าดีๆแบบต่อๆกันเนี่ยห้าสิบเจ็ดรอบเนี่ยบอกเลยโอ้โห ทางสวรรค์ ยังไงนะ โอ้โหไม่เต็มนะฮะ ลุ้นให้มันเต็มเต็มห้านะแล้วมี วาย แบบเยอะๆให้มันเต็มห้าแถวนะฮะ แม่งจ่ายยาก จ่ายยากมาก บอกเลยวันนี้แม่งจ่ายยากมาก เบ็ดธรรมดาก็ไม่มีหน้าจ่ายเลย ทุกคนเห็นนะ ให้ภาพมันเล่านะ เข้า free spin ก็ยังไม่ค่อยจะจ่ายนะ นี่แม่งให้รอบมาเยอะเนี่ย กูเสียวๆมากเลยเนี่ย โอ้โห ยังได้เว้ย พันเจ็ดนะ ตอนนี้ทุนคืนแล้วนะฮะ มีกำไรนะ แต่กำไรนิดๆหน่อยๆนะ ยังไม่ถือกับว่า ยังไม่ถือกับว่าดูดีอะ แต่รอบ free spin มึงดูดีมากเลยนะ ควรจะอะไรที่มันดีๆกว่านี้นะฮะ โอ้โห เงียบทุกหน้าเลยว่ะ เริ่มหวั่นๆแล้ว ขอสักหน้าเพื่อน ขอสักหน้าตูมๆมึงเงียบกี่หน้าเรื่องของมึง ขอสักหน้าเพื่อน ขอสักหน้าตูมๆเลย โอ้โห ว้าว นิ่งทุกหน้าครับผมทุกคน ทุกคนดูดิมันโคตรน่าเกลียดเลยอะ free spin รอบเยอะมากเลยนะเว้ย แต่แม่งหน้าจ่ายแม่งแทบไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่ใช่แทบไม่มี ไม่เข้าให้เลยเนี่ย โอ้โห ยังมีกั้น อื้อหือ ให้สืบกูเต็มห้าช่องก็ไม่ได้นะฮะ ฟาโรห์เป็นอะไรไป โกรธอะไรเราเพื่อน มึงให้รอบซะเยอะเลย อุ๊ย โอเคได้อยู่นะฮะ scatter นะ ตัวนี้นะ กำไร หนึ่งพัน โอเค พันสองนะฮะ อย่างนี้ยังพอ ยังพอดูได้หน่อย ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ กำไรมา พันสอง แล้วเพื่อน อีกสิบรอบ ขอแบบดีๆกราบละ ไม่ยากเอาเรื่อง ยากแบบยากมาก ออกยากมากน่าจ่ายนะ มันอยู่ที่ดวงกูวะ รอบโคตรเยอะ ดวงน่าจ่ายไม่มานะ คนไหนที่มันดวงน่าจ่ายมาแล้วเจอรอบเยอะๆแบบนี้นะกูบอกเลยรวยนะฮะ รวย อาจถึงหมื่นน่ะ ถ้ามีหน้าจ่ายแบบใส่ยับยับอะ นี่นี่ไม่มาจริงว่ะเหลือสองรอบแล้วเนี่ย เฮ้ย ยังไงเพื่อนต่ออีกเปล่าต่ออีก ห้าสิบเจ็ดรอบนะสองพันสอง กูเลยเชื่อ นะครับผม แต่มันก็ดีที่ไม่เจ็บตัวนะไม่ขาดทุนแถมได้กำไรด้วยนะ แต่ห้าสิบเจ็ดรอบทุกคนน่าเกลียดไปปะนะ โอเคครับผมขอตัวลาไปก่อนนะใครชื่นชอบฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวจริงๆครับสวัสดีครับ